ซาอุดีโปรลีกเปลี่ยนกลยุทธ์ซื้อผู้เล่นเน้นดึงฟรีเอเยนต์ซาอุดีโปรลีกกำลังเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์การซื้อผู้เล่นเน้นไปที่การดึงตัวนักเตะฟรีเอเยนต์แทนที่จะทุ่มเงินมหาศาลคว้าตัวดาวดังจากลีกยุโรป แรงจูงใจเบื้องหลัง บทเรียนราคาแพง ซาอุดีโปรลีกเคยทุ่มเงินมหาศาลซื้อผู้เล่นดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่คุ้มค่าบางรายโชว์ฟอร์มต่ำกว่าที่คาดหวัง ค่าใช้จ่าย ค่าตัวและค่าจ้างนักเตะพรีเมียร์ลีกพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซาอุดีโปรลีกต้องการลดภาระค่าใช้จ่าย ความยั่งยืน กลยุทธ์ฟรีเอเยนต์ช่วยให้สโมสร สามารถควบคุมงบประมาณได้ดีกว่ามุ่งเน้นไปที่การจ่ายค่าจ้างตามผลงาน เป้าหมายหลัก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาวดังของลิเวอร์พูล วัย สามสิบเอ็ด ปีกำลังจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบห้า ซาลาห์นับเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบด้วยฝีเท้าระดับโลกประสบการณ์ในลีกยุโรป และฐานแฟนบอลมุสลิมจำนวนมากในตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ เควิน เดอบรอยน์ กองกลางตัวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้วัย สามสิบสอง ปีเดอบรอยน์ถือเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลก โอกาสดึงดูดนักเตะชั้นนำ กลยุทธ์ฟรีเอเยนต์ช่วยให้ซาอุดีโปรลีกดึงดูดนักเตะชั้นนำที่หมดสัญญากับสโมสรใหญ่ในยุโรปโดยไม่ต้องจ่ายค่าตัว พัฒนาภาพลักษณ์ การดึงดูดซูเปอร์สตาร์ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของลีกดึงดูดความสนใจจากแฟนบอลทั่วโลก โอกาสทางการตลาด ซาลาห์และเดอบรอยน์มีฐานแฟนบอลทั่วโลก ความท้าทาย การแข่งขัน สโมสรอื่นๆ ในยุโรป และเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาต่างก็จ้องคว้าตัวฟรีเอเยนต์ชั้นนำเช่นกัน ความคาดหวัง แฟนบอลซาอุดีโปรลีกคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีจากนักเตะใหม่ กฎระเบียบ กฎระเบียบการเงินของฟีฟ่า Financial Fair Play อาจจำกัดจำนวนเงินที่สโมสร สามารถจ่ายเป็นค่าจ้างนักเตะได้ ผลลัพธ์ กลยุทธ์ใหม่ของซาอุดีโปรลีกเต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายการดึงตัวซาลาห์และเดอบรอยน์จะเป็นการพลิกโฉมลีกแต่สโมสร ต้องบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด